โอ้หาง โอ้สองพี่น้องครับโอ้โอ้โอ้ ไป
กาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับมื้อนี้ผมสิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับมาเฮ็ดเหยื่อใส่บังลันปลาไหลพี่น้อง เอาเหยื่อของเราเป็นอีหยังกะมาเบิ่งกันพี่น้องครับ นี่แหละพี่น้อง ต้มปลาเขานี่แหละพี่น้องครับ ต้มกับเปื่อยเติบแล้วล่ะพี่น้องครับ นี่ หยอน้ำปลาแดกเรียบร้อยนะครับเนาะ ใส่บังลันปลาไหลพี่น้อง เฮ็ดไปเปื่อยจังซี่แหละพี่น้องครับถ้ารุ่นถ้าเบิ่งนำกันเนาะครับเนาะ เบิ่งบังลันเฮาพี่น้อง นี่แหละบังลันเฮาก็สิประมาณนี้พี่น้องครับ แปดบังนะครับเนาะเดี๋ยวพาพ่อแม่พี่น้องไป ใส่ไปเบิ่งหมายนำกันเลยพี่น้อง ปลาเฮาก็ต้มได้ที่แล้วครับผม ผู้ใดบ่รู้ก็ เอานำไปลองมึงเด้อครับเด้อ นี่ครับผมประมาณนี้ เอาได้ที่แล้วครับพี่น้อง ไปจังใดผมก็สิ เอาปลาต้มใส่ถุงไปนะครับเนาะ ถ้าไปเบิ้งหมายนำกันพี่น้อง ไปเลยครับ นี่แหละครับผมหมายที่เราจะดักปลาไหลนะครับเนาะใส่บังลันปลาไหลก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง ถ้ารุ่นถ้าเบิ้งนำกันนะครับว่าสิหมานบ่ครับมื้ออื่นเช้านะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ผมก็สิ พาพ่อแม่พี่น้องนะครับ ใส่เหยื่อใส่อย่างครับพี่น้อง ปลาต้มเขาก็พร้อมแล้วนะครับนะ สิหมานบ่หมานถ้าเบิ้งถ้ารุ่นครับผม ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องอีกเทื่อนึงนะครับเนาะ ก็มาฮอดหมายแล้วพี่น้อง หาดักปลาไหลนำกันพี่น้องครับ เหยื่อปลาต้มเนาะครับเนาะสิหมานบ่หมานถ้ารุ่นถ้าเบิ้งนำกัน นี่ครับสองซิ่งนี่ครับ ถ้ารุ่นปลาไหลพี่น้อง จังใดกะเพื่อเป็นการบ่เสียเวลากะพาพ่อแม่พี่น้องไปใส่เลยนะครับเนาะ ไปเบิ้งหมายกันเลยครับผม นี่ครับอันดับแรกผมก็สินี่แหละพี่น้อง หลังแรกครับพี่น้อง ใส่ไปนี่แหละครับ ถ้าเบิ้งถ้ารุ่นนำกัน ขออนุญาตกู้แขนเสียกันครับผม สำหรับผู้ใดบ่เคยใส่ก็เอานำไปลองนะพี่น้องนะ นำไปลองครับผม นี่ครับผมเอามาแลดน้ำปากมันนะครับนะ ถ้าผู้ใดเบิ้ง อี พี ที่แล้วนะครับ อี พี ก้อนตะโดนแล้วล่ะพี่น้องผมเฮ็ดให้เบิ้งนะครับ ก็ได้อยู่นะครับนะก็หมานอยู่ครับผม มองไหนปลาไหลหลายมันก็ เห็นผลเลยนะครับนะ เหยื่อปลาต้ม ปลาต้มปลาป่นของนี่แหละพี่น้อง ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตหาแนวมาโปกกันพี่น้อง เดี๋ยวคนที่มาเห็นนะครับ หลังต่อไปก็ที่เหนือพี่น้อง จะเยี่ยพี่น้องพ่อแม่พี่น้องเบิ้ง ปั้นมาเป็นก้อนก็ เหยาะลงนี้เลยพี่น้องครับ ปลาไหลมักของ เนียนๆแง่งๆขาวๆพี่น้อง ของมักของปลาไหลนะครับ เอา ประมาณนี้ครับผม แลดน้ำปากมันพี่น้อง นี่แหละครับผมหมายที่เราเลือก ถ้าเบิ่งทะรุ่นกันมื้ออื่นเช้าเนาะครับเนาะ เอาขออนุญาตใจกันพี่น้อง ผักตบมาปลูกไว้กันพี่น้องครับเดี๋ยวเขาเจ้าสิมาเห็น ประมาณนี้พี่น้อง ไปหลังต่อไปเลยครับ ต่อไปก็ที่ลงนี่แหละครับผม นี่แหละครับ เหยื่อบักหอยมันก็ หายากอยู่ครับผมก็เลยบ่ได้เอาเหยื่อหอยนะครับ เหยื่อปลาต้มก็ได้ผลก็เลยเอา เหยื่อปลาต้มพี่น้อง อันใดได้ผลคือกันก็นำมันลงไปพี่น้องครับ สำหรับพ่อแม่พี่น้องคนใด ยังบ่เคยนะครับก็ลองเบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวสิ เดี๋ยวสิว่าบ่บอกนะครับนะ เอา มันมัน ปกไว้ก่อนพี่น้องครับ เดี๋ยวเขาเจ้าที่มาเห็นครับผม เดี๋ยวเขาเจ้าที่มาลอยยกมา ก็สิประมาณนี้นะครับนะ ไปใส่หลังต่อไปอีกครับให้มันเลี้ยว อย่าอยู่ ห้าหลังพี่น้อง อีกห้าหลังครับผม เบิ่งกันใกล้ๆพี่น้อง ล่าหนูหลายกะเบื่อนะครับเนาะหันมาหาปลาไหลเบิ่งพี่น้อง เบิ่งมาลุ้นกัน หมายเฮากันนี่แหละครับ ปลูกไว้ก่อนครับผม ไป ไปใส่หลังต่อไปพี่น้องครับ อีกสี่หลังนี่ก็ที่ ใช้ให้ข้างในแล้วพี่น้องใช้บ่ไกลกันหรอกครับผมหมายมันก็อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ เอา ฮอดหมายแล้วครับผม ไปไปเบิ่งหมายนำกัน หมายเฮาก็อยู่นี่แหละพี่น้อง โอ้น้ำแห้งหลายครับผม มากัน ดูครับมาดู อย่างนี้ก็ใช่นี่แหละครับ เต่าไก่โอ้เต่าไก่พี่น้อง กระดองเต่า นี่ครับเอาเบิ้งเลขพี่น้องครับ ใครได้ตัวดีก็เบิ้งเอาเลยครับเด้อ เบิ้งใกล้ๆ มันมัน โอ้เลขสามพี่น้อง ว่าไปพี่น้องครับไป ลุ้นกันมื้ออื่นเช้า เหยื่อซองหลังสุดท้ายครับผม ก็ที่พาพ่อแม่พี่น้องใส่อยู่ข้างหน้านะครับ เอาเอามองเงาะนี่แหละมอง ห้าผักเกษตรน้ำไหลๆพี่น้อง เป็นจะไหลเป็นจะมีปลาไหลนะครับนะ ประมาณนี้พี่น้อง มันมัน หลังสุดท้ายท้ายสุด ใส่วางไหน โอ้บรรยากาศดีดีพี่น้องครับ มีโอกาสได้มาบ้าน มาซ่องอีกคือเก่า มาวังปีใหม่ก็มารอบนึงละ รอบนี้ก็มาอีกนะครับนะ โอ้นี่แหละพี่น้อง หมายที่จะเลือก หมายนี้แหละครับ เลือกมองนี่แหละพี่น้อง ใส่เหยื่อครับผม ถ้ารุ่นนำกันมืออื่นครับพี่น้อง ปกไว้ก่อนครับ บอกบ่ถึกนะครับเด้อว่าผู้ใดสิมาลัก <laughs> ข้าเจ้าเห็นข้าเจ้าก็ยก เลยนะครับ ยกแต่ปลาไหลกระไคพี่น้อง ยกไปเบิดเนี่ยบ่ไหว นี่ครับผมหลังสุดท้ายแล้วก็ ประมาณนี้ครับ นี่ครับไว้ เหยื่อปลาต้มพี่น้องเบิ้งมันสิออกฤทธิ์บ่นะครับ ถ้าเบิ้งนำกัน เก็บถุงก่อน สำหรับเหยื่อเฮาก็ ผมบ่น่าจะเอากลับนำดอกพี่น้องครับ หาปลามาต้มเอาไหมครับใส่ใส่รอบหน้านะครับ กลับบ้านกลับซอง
มื้ออื่นมารุ่นมายามกันอีก
ครับ ครับผมกะ ดักบังลันไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะกะ ตะเวนกะสิตกดินแล้วล่ะพี่น้อง มื้อนี้กะ ผมก็สิขอตัวลากลับบ้านแล้วล่ะ มื้ออื่นเช้านะครับค่อยไปรุ่นไปยามนำกันนะครับเนาะว่า สิมีโตบ่นะครับปลาไหลนะครับนะปลาไหลบังลันสูตรเหยื่อ เหยื่อปลาต้มพี่น้อง เหยื่อปลาต้มปลาป่นเท่านี้แหละพี่น้องครับไปรุ่นไปเบิ้ง นำกัน มื้ออื่นเช้านะครับเนาะไปเลยครับ กาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องตอนเช้าๆคือเก่าแหละพี่น้องครับกาสิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับมาหายามปลาไหล นี่ครับ ของใส่เฮากะประมาณนี้นะครับเนาะ ถ้าเบิ้งถ้ารุ่นนำกันครับผมว่าสิหมานหรือบ่หมานนะครับเนาะ บรรยากาศกระยามเช้าๆพี่น้อง แดดก็เริ่มมาแล้วพี่น้องครับ เมื่อเช้านี่ก็หนาวคักพี่น้องครับโอ้ ลุกกะสิบ่อยากลุกพี่น้อง บ่อยากออกจากผ้าห่มเลยครับผม มาเบิ้ง นี่ครับหมายเฮาอยู่ข้างหลังนี่แหละที่ผมใส่ไว้เมื่อวานนี้นะครับเนาะ จังไดก็ไปเบิ้งไปรุ่นกันครับผม หมานบ่หมานกันเลย ไปเลยครับ อ่ะมาเบิ้งหลังแรกพี่น้อง โอ้ เอาจังไดกับมันมันเด้อ หลังแรกบ่มีวี่แววพี่น้องครับ หลังแรกบ่มีวี่แววเลยครับผม ไปเบื้องหลังต่อไปอีกพี่น้อง ไปไปแล้วครับ หลังที่สองพี่น้อง หลังนี้ก็เงียบพี่น้องครับ เอา พลาดไปสองหลังแล้วเด้อครับเด้อ ประมาณสองหลังแล้วครับผม ไปไปหลังต่อไปอีกพี่น้องทางหน้าพูดแล้วครับผม เอาไปเบื้องหลัง ที่สามพี่น้อง อู้หลังนี้ก็บ่หมานพี่น้องครับ ไปลุ้นกันยาวๆเหลืออีกห้าหลังพี่น้อง ไปครับ เอาจังไหนก็มาเบื้องหลังนี่พี่น้อง โอ้เสียงดีอยู่ครับหลังนี้ โอ้จมพร้อมพี่น้องครับ บ่แน่นะครับหลังนี้ครับ มีท่วงๆพี่น้อง อู้ เอา เอาเป็นไดพี่น้องครับ ปลาต้มออกฤทธิ์แล้วพี่น้องเอา ไปเบิ่งผลงานกันครับว่าจะจักเต็มนะพี่น้อง ปาด ว่าสิบ่ได้แล้วครับพี่น้อง เอาเทเลยเนาะครับเนาะเทลงคลองเลยนะพี่น้อง เบิ่งมาลุ้นกันเอานี่ครับหาง เบิ่งพี่น้องลุ้นกันนี่ครับหาง เอา เอาหนึ่งเอามีสองพี่น้อง เอา ยังเหลืออีกครับพี่น้องครับ อู้สองเต็มงามๆพี่น้องเบิ่งครับผม ปลาต้มออกฤทธิ์นะครับ อู้ ได้การพี่น้อง นี่ครับ ปลาต้มออกฤทธิ์พี่น้องครับ สองเต็ม ครับผม ไปไปเบิ้งฟังพุ่นเหรอครับพี่น้องหลังต่อไปครับผมไปเบิ้งทำกัน ที่มานบ่นะครับ พี่น้องครับมาเบิ้งฟังนี่นะครับเนาะ ผม ไปไว้ฟังนั่นสี่หลังฟังนี่อีกสี่หลังนะครับ มาเบิ้งหลังนี่ครับ ใต้ผักตบชวาเนี่ยพี่น้อง เอาเบิ้งเหยื่อ เหยื่อเขาสิออกฤทธิ์อีกบ่ครับ ห่วยว่าแม่นหนักน้ำพี่น้องครับ หมวยโมเมนต์เหรอพี่น้องครับ ห่วย ปลาไหลเจ้าเนี่ย ได้ยินเสียงป่ะพี่น้อง นี่ครับอยู่ปลายนะครับ เอาไปรุ่นน้ำกัน เบิ่งมันจะมีจากแต้ม ออกฤทธิ์แล้วพี่น้องครับ ออกฤทธิ์แล้ว อู้พี่น้องครับเบิ่ง เอามันมัน โอ้ปลาต้มออกฤทธิ์ โอ้แต้มเดียวพี่น้อง ทรงหนักนี่พี่น้องครับตัวนี้ เอาเอาเป็นว่าสามแต้มแล้วพี่น้องมันมัน ไปไปเบิ้งหลังต่อไปอีก ครับผม อ่ะมาเบิ้งหลังนี่พี่น้อง มารุ่นมาเบิ้งนำกัน ว่าน่าจะถึก บ่น่าจะถึกพี่น้องบ่เหลือบ่ถึก สำหรับผู้ใดอยากนำ สูตรนี้นะครับไปใส่นะครับก็ ไปลองเบิ่งนะพี่น้องว่ามันสิเข้าแท้บ่ ว่าผมก็เฮ็ดให้เบิ่งแล้วล่ะพี่น้องเข้าอีดีนะครับนะ ไปรุ่นไปเบิ่งหาต่อไปครับ เหลืออยู่สองหลังพี่น้อง นี่ใต้ผักตบชวาพุ่นละอีก โซนนั่นพุ่นละ ใกล้ๆผักตบชวา ก่อนอื่นเราก็มาเบื้องหลังรองสุดท้ายพี่น้อง หอยกระจดจับ บ่ถึกนะครับ หลังนี้ ล้างก่อนพี่น้อง ไปไปรุ่นหลังสุดท้ายพี่น้องครับ ที่หมานบ่ เอาพี่น้องหลังสุดท้ายท้ายสุดครับผม มึงไปรุ่นกัน เดี๋ยวขออนุญาตวาง ของก่อนพี่น้องครับ ของวางสัมภาระก่อน โอ้หามเลย มื่นพี่น้องครับ โอ้ โอ้มีโอกพี่น้องครับ ได้ยินเสียงโอกอยู่บ้างนะ เอาพี่น้องครับฟังเสียง สุดท้ายแหกมันสุดท้ายท้ายสุดเลย โอ้จากเต็มเนาะ หนักตึงเลยเด้พี่น้อง เบิ้งเบิ้งน้ำรุ่นกัน โอ้หางพี่น้องครับ ได้ผลอีดีพี่น้อง โอ้หาง หางพี่น้อง เอา หางพี่น้อง <laughs> โอ้คือบ่ออกเนาะ โอ้สองพี่น้องครับโอ้โอ้โอ้ ไปแล้วไปแล้ว โอ้โอ้ โอ้แข็งแรงแท้ โอ้หางเลยเกือบมันตัวนี่ สองแต้มเป็นห้าแต้มพี่น้อง ปาด ได้ผล โอ้โอ้ ไปแล้ว เข้าเพียเอาเอาโอ้ มันหมาน เอาเอาเป็นว่าก็ได้ผลนะครับเนาะ ปาดเดี๋ยวยัดสันมือก่อน โอ้ มีเสน่ห์ดีพี่น้อง หาแต้มพี่น้องมัน ใส่บางรันเศร้านี่ก็หาแต้มนะครับเนาะถือว่า ประสบผลสำเร็จพี่น้อง เอา ปลาไหลกระโตงมา เอามาออกมาพ่อแม่พี่น้องเบิ่ง นี่ครับ หาแต้มสวยๆใส่บักใหญ่ๆเอฟเอฟบ่ค่อย มีเลยเนาะ มีแต่ใส่แบบ กำลังต้มแซ่บพี่น้อง มันมัน ไปสิกลับบ้านแล้วล่ะพี่น้องมาเลย ครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ใส่บังหลันเนาะครับเนาะกะหมานอยู่พี่น้อง ก็บ่ได้ขี้ไล่ขี้เล่เนาะครับเนาะ เหยื่อของเราก็เป็นเหยื่อปลาต้มต้มปลาป่นล่ะพี่น้อง ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดยังบ่ทันได้เคยใส่ก็ได้ครับผม แล้วก็อีกอย่างก็ยังบ่ได้ลองปลาปิ้งให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเด้อครับผม ปลาไหลก็ใส่งามครับ นี่ครับ โอ้ ปลาไหลก็ใส่งามอยู่ครับผม ได้หาแต้มแล้วครับมื้อนี้ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผิดพลาดประการใดนะครับต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะ จังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับอย่าบ่อยากพลาดคลิปต่อๆไปก็ให้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะครับเนาะสิบ่ได้พลาดทุกคลิปที่ผมเฮ็ดนะครับเนาะ จังใดสำหรับมื้อนี้นะครับผมก็สิขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปเพียงเท่านี้นะครับเนาะขอบคุณและสวัสดีครับ